ฮัลโหล สวัสดีค่ะ แชทเมื่อกี้นี้คือเหตุผลที่เราต้องมายืนอยู่ตรงนี้ที่ราชเทวีคลินิกสาขาปิ่นเกล้านะคะ และข้างๆดิฉันนี้นะคะก็คือน้องหมิว
หมิวเองค่ะจะใครล่ะ
น้องสาวดิฉันเอง ชื่อก็บอกแล้วว่าน้องหมิวหิวหมอ ก็คือนางมีปัญหาที่ concern เรื่องความสวยมากมายไปหมดอย่างที่แชทที่ขึ้นมาเมื่อตอนต้นว่านางอยากทำนั่นทำนี่เยอะแยะไปคือไม่ใช่ว่าจะทำอย่างใดอย่างหนึ่ง
ใช่หิวมาก
คือมีให้เลือกทำเยอะจนแบบไม่รู้จะทำอะไรก่อนดีถูกไหมอะไรคือปัญหาความ
อืมถูก
concern ของน้องหมิวบ้าง
ตอนเนี้ยก็คือไม่รู้ว่าจะทำอะไรกับหน้าดีปกติไปหาหมอที่คลินิกหมอก็จะถามว่ามาทำอะไรคะก็คือคิดเองเอาเองอ๋อวันนี้มาร้อยไหมมาโบท็อกมา
อืม อืม
fat ทีนี้พอทำไปปุ๊บมันไม่ถูกจุดก็คือหน้าก็ยังเหมือนเดิมเอ๊ะหน้าเราก็ยังย้อยก็ไม่ตอบโจทย์ก็เลยตอนเนี้ยให้พี่เตยช่วยพามาหาหมอที่ราชเทวีดี
อืม อ๋อฮะ พี่คิดว่าวันนี้หมิวมาถูกที่แล้ว เพราะว่าที่ราชเทวีคลินิกเนี่ยเขามีโปรแกรมที่แบบ exclusive
อ่า
สุดๆ เขาบอกเลยว่าตัวเนี้ยเขาจะสามารถแบบ customize ให้เราได้เลยว่าจริงๆแล้ว
อืม
หน้าของเราต้องการที่จะทำอะไรบ้างที่จะตอบโจทย์ได้อย่างมากที่สุด
โอ้โหดีเลย
เขาจะวิเคราะห์ให้เราเรียบร้อยเสร็จสรรพว่าเราควรจะต้องทำอะไรให้มันแบบว่าดูดีดูสวยดูเป๊ะขึ้นอย่างที่ความต้องการของเราจริงๆ
อืมอืม อ่า
รับรองว่าวันนี้เราจะต้องปิดจบอย่างประทับใจน้องหมิวจะต้องคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนอ่ะ
โอเคจัดไปเลยค่ะ
ตามเจมาปรึกษาคุณหมอค่ะ
ไปเลยค่ะ
มาค่ะ ก่อนอื่นสวัสดีก่อนเลยนะคะ คุณหมอขวัญคุณหมอขวัญค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณหมอขวัญแห่งราชเทวีคลินิกนะคะ
ค่ะ
วันนี้พัชชาขออนุญาตเป็นตัวแทนหมู่บ้านค่ะ เป็นตัวแทนของสาวๆทั้งหลาย พาน้องหมิวมาปรึกษาคุณหมอเพราะน้องหมิวมีปัญหาที่ concern มากมาย
ใช
แล้วก็มีปัญหาโดยภาพรวมที่จะถามเผื่อสาวๆทุกๆคนด้วย
่
ยกตัวอย่างเช่น อย่างพัชชาเนี่ยเวลาที่เข้าไปหาหมอที่ไรเนี่ยเราก็จะเหมือนมีความมุ่งหมายของเราอยู่แล้ว อยู่ๆพัชชาบอกว่าเฮ้ยพัชชาอยากหน้าเล็ก ก็แบบจะโบท็อกอย่างเดียวจนหน้าเล็กแต่หน้าเล็กแล้วย้อยอย่างเงี้ยคุณหมอคือเรารู้สึกว่าเราไม่ได้สิ่งที่เราต้องการอย่างสมบูรณ์แบบอะแบบเนี้ยเราควรต้องทำยังไงคะ
มาที่ราชเทวีคลินิกถูกต้องแล้วค่ะ จากประสบการณ์นะคะ เคยเจอคนไข้ที่อยากหน้าเรียวเล็ก แต่ก็เดินเข้าไปคลินิก แล้วก็แสดงความจำนงเลย ฉันต้องการฉีดโบท็อกซ์ฉันต้องการลดแก้มค่ะ
วิเคราะห์เองด้วยตัวเอง
ใช่ค่ะแต่สุดท้ายก็คือหน้าเรียวจริง แต่ผลที่ตามมาก็คือมีความหย่อนคล้อยเพิ่มมากขึ้นนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าคนไข้ในวัย 30 ขึ้นไปเนี่ยค่ะจะมีความหย่อนคล้อยของผิว จะมีไขมันบนหน้าที่หายไป แล้วก็ชั้นกล้ามเนื้อที่หย่อนลงนะคะ เลยทำให้เราต้องแก้ปัญหาหลาย ๆ ชั้นของผิวหนังร่วมด้วยกันค่ะ ค่ะ
แปลว่าทางราชเทวีคลินิกเนี่ยมีโปรแกรมที่ตอบโจทย์อะไรแบบนี้ด้วย
ใช่ค่ะ
ถูกไหมคะ
ของราชเทวีคลินิกนะคะ มีการคิดค้นเทคนิคที่เรียกว่า Hybrid Rejuvenation and Lifting Technique นะคะ
อืม
ซึ่งเป็นการใช้นวัตกรรมหลาย ๆ ชนิดนะคะ ในการแก้ปัญหาให้คนไข้ค่ะ
ค่ะ
เพื่อเป็นการแก้ปัญหาให้เฉพาะเจาะจง แล้วก็ตรงจุดมากที่สุดค่ะ
แล้วแบบนี้คือมันจะต่างกับการที่ไปหาหมอที่อื่นทำแยกทีละอย่างทีละอย่างยังไงบ้างอะคะ
คือคนไข้สามารถที่จะเดินเข้ามาปรึกษาได้เลยนะคะ ที่ราชเทวีคลินิกทั่วประเทศค่ะ ทุกสาขานะคะ คุณหมอเนี่ยจะเป็นคนวิเคราะห์ปัญหาให้ แต่ว่าซึ่ง based on ความต้องการนิดนึง คนไข้ต้องการจะดูดีในแบบไหนตอนนี้ปัญหาหลักคืออะไร
อ่า
แล้วหมอก็จะ plan การรักษาให้เป็นขั้นตอนค่ะ
ไม่ใช่แค่ว่าทำอะไรแต่ทำอะไรก่อนหลังก็เกี่ยวด้วยนะคะคุณหมอใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะระยะเวลาด้วย
ระยะเวลาที่เหมาะสมที่จะทิ้งเพื่อที่จะไปทำ
งบประมาณ
อืม
อีกอย่างหนึ่ง
ใช่ ใช่ค่ะ
โดยที่เรามุ่งหมายผลลัพธ์ที่มันไปถึงจุดเป้าหมายที่แบบสูงสุดของสิ่งนั้น
ใช่ค่ะ
อย่างนี้แปลว่าทางราชเทวีคลินิกก็ต้องมีคุณหมอที่เชี่ยวชาญครบทุกด้านอยู่ที่เดียวเลย
ใช่ แน่นอนค่ะ
งั้นเท่าที่พัชชาวิเคราะห์ดูจากตัวเองจากที่ดูสถานการณ์ตอนนี้ก็คือว่าใบหน้าของคนเราเนี่ยมันมักจะแก้ปัญหาไม่จบได้ด้วยโปรแกรมเดียวอันนี้เข้าใจถูกไหมคะ
ถูกต้องเลยค่ะ เนื่องจากผิวหนังของคนเรามีหลายชั้นนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าการแก้ปัญหาเนี่ยก็จะต้องแก้ทีละชั้นนะคะ เพื่อให้ได้ความสวยแบบยั่งยืนและยาวนานที่สุดค่ะ
อืม
อ๋อ
อ
เออแล้วแบบนี้ก็คือมันก็ดีเนอะเพราะว่าจริงๆแล้วพวกเราอะในฐานะของเราเป็นคนไข้อะเราไม่สามารถวิเคราะห์อะไรเหล่านี้ได้ด้วยตัวเองอ่ยู่แล้วว่าเราควรจะทำอะไร1
ืม ใช
2 3 4 หรือแม้แต่ควรจะทำอะไรด้วยซ้ำคือไม่ควรคิดไปเองค่ะสาวๆพูดง่ายๆเนาะอันนี้คือขอถามเป็นตัวแทนหมู่บ้านอีกหนึ่งอย่างก็คือว่าปัญหาของผู้หญิงวัย30บวกค่ะคุณหมอเราสามารถจะทำอะไรได้บ้างเพื่อที่จะแบบดูแลตัวเองในแบบ
อืม ใช่
เมนเทนตัวเองไปเรื่อยๆได้อะ
เริ่มต้นจากสภาพผิวชั้นบนกันนะคะ ถ้าอายุ 30 ขึ้นไปเนี่ยเราก็จะมักมีปัญหาเรื่องจุดด่างดำบนใบหน้า มาจากการโดนแดดเป็นระยะเวลานานนะคะ พวกนี้ก็จะได้แก่กระฝ้าต่างๆค่ะ อันนี้สามารถแก้ได้โดยการใช้เลเซอร์นะคะ ของราชเทวีคลินิกยังมีผลิตภัณฑ์สำหรับหน้าใส skin booster นะคะ
อ๋อ เป็นพวกงาน skincare ต่างๆ
ที่เป็นอืมใช่
จริงๆ แล้วของราชเทวีคลินิกก็โดดเด่นเหมือนกันเรารู้จักราชเทวีเรารู้จักเรื่องสิวยืนหนึ่ง
อืม อืม
มีอีกใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เรื่องหย่อนคล้อยเราก็จะมีนวัตกรรมกลุ่ม Ulthera HIFU นะคะ Sigma Lift ร้อยไหมเราก็มีเหมือนกันนะคะ
ร้อยใหม่
อืม
แล้วก็ฟิลเลอร์ที่ใช้ในการยกกระชับก็มีค่ะ
ไม่คุ้นเลยค่ะแต่ละอย่างที่พูดมา
อืม ใช่ไม่เคยทำเลยไม่เคยทำเลย
ไม่เคยทำเลยเราว่ากันเรื่องปัญหา 30 บวกไปแล้ว ฉะนั้นวันนี้เรามาเข้าปัญหาของน้องหมิวของดิฉันกันดีกว่า วันนี้อุตส่าห์พาน้องหมิวมาปรึกษาคุณหมอในวันนี้ค่ะ คือน้องเนี่ยมีปัญหา concern เยอะแยะไปหมดถูกไหมแต่ไม่รู้ว่าอะไรก่อน
อ่ะ ใช่
เดี๋ยวให้น้องหมิวเล่าว่าปัญหาของหมิวคืออะไรดีกว่า
อ่ะก็ตามที่คุณหมอบอกเลยนะคะตั้งแต่อายุ30คือหมิวรู้สึกว่าแบบแก้มหมิวเริ่มหย่อนคล้อยแล้วก็หน้าไม่กระจ่างใสฝ้ากระอะไรไม่รู้ขึ้นเต็มไปหมดก็เลยไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นอะไรยังไงก่อนเลยมาปรึกษาคุณหมออะค่ะวันนี้ต้องทำอะไรบ้าง
อืม อืม
มีจุดด่างดำเล็กๆบริเวณแก้มนะคะคุณหมิวมีกระแล้วก็มีฝ้าเล็กน้อยนะคะ
ค่ะ
ถ้าแก้ปัญหาได้เร็วที่สุดนะคะ ก็คือใน visit เนี้ยสามารถที่จะทำเลเซอร์ให้หน้ากระจ่างใสได้เลย
แล้วอย่างเรื่องปัญหาของความหย่อนคล้อยล่ะคะที่น้องหมิวก็ concern เหมือนกันต้องทำอะไรเอ่ย
ของคุณหมิวอยู่ในวัยที่เริ่มมีการหย่อนคล้อยของผิวหนังแล้วนะคะก็
อืม
Ulthera จะตอบโจทย์สามารถทำให้ผิวยกกระชับขึ้นรูขุมขนดูเล็กลงนะคะ
อืม
แล้วก็ร่องแก้มดูตื้นขึ้นได้ค่ะ
อ๋อ โอเคแต่ว่าถ้าทำ Ulthera เราก็ต้องใช้เวลาเยอะนิดนึงเนาะวันนี้เราแบบ
ใช่วันนี้เวลาน้อยอะถ้าสมมติเวลาน้อยสามารถทำอะไรก่อนได้บ้างถ้าทำเป็นอย่างอื่นก่อนได้ไหม
ถ้าในครั้งนี้สามารถทำเป็นเลเซอร์ Nd:YAG นะคะตัวนี้ก็จะช่วยกระชับเรื่องรูขุมขนทำให้ผิวดูฟูขึ้นเต็มขึ้นค่ะ
อ่า อืมอืม
แล้วก็ใช้ตัว Q-Switch ในการจัดการกับตัวกระตัวฝ้าได้ค่ะ
อืม
นี่ไงโปรแกรมนี้สามารถทำให้คุณหมอสามารถ
เลิศมากทำสองอย่างในเวลาเดียวกันได้ด้วยอืม
จัดตารางให้เราอย่างเรียบร้อยว่าโอเควันนี้เราจะจัดการกับเรื่องฝ้ากระก่อนแล้วเราค่อยมาเก็บเรื่องการหย่อนคล้อยที่หลังเนาะโอเคงั้นวันนี้เราไปทำเลเซอร์กันพร้อมไหม
อ่า อือหือ พร้อมค่ะ
ไปดูขั้นตอนกันเลย
เย้
น้องหมิวขอทักนิดนึง
ทำไมคะ
เดี๋ยวก่อนที่ยูจะทำเลเซอร์นะก่อนอื่นเลยนะขอร้องไปซ่อมใต้ตาก่อนไหม
แรงค่ะแรงมากแม่
แพนด้ามากลูกทำไมหนูมีปัญหาอะไรกับใต้ตา
ก็คือปกติใช้ eye cream แล้วแพ้ก็เลยไม่ใช้ไปเลยปล่อยไปเลยปล่อย
เฮ้ย
flow
แล้วใช้อะไรอยู่อ่ะ
ไม่ใช้ค่ะตอนนี้คือไม่ใช้ออกมาข้างนอกก็คอนซีลเลอร์เบูาๆไม่ได้ใช้แล้ว
ไม่ถ กลูกสาวคือคนเรานะถ้าดูแลต่อให้หนูเลเซอร์แล้วดูแลหน้าทางหน้าแล้วแต่ว่าใต้ตามันฟ้องวัยอ่ะมันก็จะร้องตะโกนว่าสูงวัยค่ะลูก
แล้วอย่างงี้พี่เตยใช้อะไรอะคะต้องแพงแน่ๆเลยใช่ไหม
จะบอกว่าของดีไม่จำเป็นต้องราคาเป็นหมื่นที่รักเดี๋ยวนี้ของดีแบบราคาเบาก็มีจ้านี่ค่ะราชเทวี
อืม
Revital Eye Serum จะบอกว่าตัวเนี้ยคือจริงๆเราพี่ใช้ต่อเนื่องมาระยะหนึ่งแล้วแหละ
อืม
มันสำหรับคนที่แบบว่าผิวแพ้ง่ายโดยเฉพาะอย่างที่แบบแพ้เยอะๆอย่างน้องหมิวอย่างเงี้ย
อ่า
แล้วตัวเนี้ยก็เพิ่งได้รางวัล Praew Iconic Beauty มาหมาดๆด้วยของราชเทวีคลินิกเลย
เท่าไหร่คะว่ามาเดี๋ยววันนี้จะสอยเลย
สนนราคา
จัดมา
1,100 บาทกรุบๆแล้วเธอดูปริมาณก็ไม่หลอกดาวเลยนะเอาจริงๆ
พูดจริงพูดเล่น โอ้ย
ราชเทวีคลินิก Revital Eye Serum ค่ะคือหนึ่งในชิ้นขายดีเลื่องชื่อของราชเทวีคลินิกเป็นเซรั่มดูแลผิวรอบดวงตาที่ราคาไม่แรงแต่ใช้ส่วนผสมแพงมากอย่างสลายหิมะจากเทือกเขาในประเทศสวิตเซอร์แลนด์ที่แพทย์ผิวหนังค้นพบแล้วว่าช่วยฟื้นฟูและซ่อมแซมผิวหนังได้อย่างล้ำลึกถึงระดับเซลล์เลยทีเดียวโดยสามารถฟื้นคืนสภาพชั้นผิวที่เชื่อมระหว่างผิวชั้นในให้กลับมามีความเป็นคลื่นโค้งเรียบเนียนได้เหมือนสมัยที่ยังอ่อนเยาว์พร้อมกระตุ้นคอลลาเจนในผิวให้ฟื้นคืนชีพอีกครั้งรวมถึงการสร้างคอลลาเจนใหม่ได้มากถึง 140% ผิวใต้ตาจึงดูอิ่มฟูสดใสย้อนวัย เซรั่มสีเหลืองอ่อนเนื้อสัมผัสบางเบาแต่อัดแน่นไปด้วยส่วนผสมอันเข้มข้น ทาบางๆทั้งเช้าและเย็นจะสามารถเห็นชัดเจนถึงความเรียบเนียนกระจ่างใสและริ้วรอยที่ค่อยๆลดเลือนได้ใน 14-24 วัน ใครที่มีผิวแพ้ง่ายนะคะยิ่งอยากให้ลองเพราะตัวนี้อ่อนโยนต่อผิวดีต่อใจแต่ไม่ไว้หน้ากับริ้วรอยใต้ตานะ
เลิศมากค่ะคือหมิวผิวแพ้ง่ายต้องลองแล้วค่ะพี่เตย
รับรองว่าดูเด็กลงชัวร์ต่อไปนี้เราก็จะแต่งหน้าง่ายขึ้นด้วยเพราะว่าผิวใต้ตาของเราเนี่ยมีความเรียบเนียนมากขึ้น
อืม อ่า อ่ะจัดไปเลยค่ะแม
ตกลง่ล้างหน้าให้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปทำทรีทเมนต์กันต่อดีกว่า
โอเค ได้ค่ะจัดเลย
เราไปดูว่าวันนี้เลเซอร์จะเป็นไงบ้าง
อืม
ไปต่อกันค่ะ
ไปค่ะ
สำหรับน้องหมิวหมอเลือกทำเลเซอร์ตัวแรกนะคะ คือ Nd:YAG Laser นะคะ ตัวนี้เป็นเทคโนโลยีสำหรับเพื่อให้หน้าใสแล้วก็กระชับรูขุมขนนะคะทำให้หน้าเรียวได้รูปมากขึ้นนะคะ แต่ว่าจะต้องทำประมาณเดือนละครั้งนะคะ ตัวที่ 2 คือตัว Q-Switch Laser นะคะ ตัวนี้ทำเพื่อลดรอยดำแล้วก็ลดความเข้มของกระบริเวณแก้มทั้งสองข้างนะคะ สามารถทำซ้ำได้ทุก 1 เดือนเหมือนกันนะคะ เลเซอร์ตัวที่ 3 เนี่ย เนื่องจากว่าน้องหมิวมีแผลเป็นบริเวณหน้าผากนะคะ หมอจึงเลือกเลเซอร์ตัว Fine Scan Laser นะคะ เพื่อทำให้ตัวแผลเป็นนูนเนี่ยเรียบลงนะคะ สุดท้ายขณะทำเลเซอร์เนี่ยหมอพบว่าหมิวผิวค่อนข้างแห้งนะคะ ก็เลยได้ทำการฉีด Nano Aura Skin Booster เข้าไป เพื่อเพิ่มความชุ่มชื้น แล้วก็เพิ่มความกระจ่างใสของใบหน้านะคะ ตัว Nano Skin Booster เนี่ยสามารถทำได้สัปดาห์ละครั้งค่ะ หลังทำการรักษาด้วยเลเซอร์นะคะ น้องหมิวควรจะใช้มอยเจอไรเซอร์เป็นประจำนะคะ ควรหลีกเลี่ยงแสงแดดจัด รับประทานอาหารให้ถูกสุขลักษณะ พักผ่อนให้เพียงพอค่ะ แค่นี้ก็จะทำให้ผิวสวยสดใสอ่อนเยาว์ได้ยาวนานขึ้นค่ะ
เป็นไงบ้างยู
โอ้โห
ทำเสร็จแล้ว
ดูหน้าเลยค่ะหน้าคือไม่รู้สึกอะไรเลยคือทำแล้ว
เจ็บไหม คุณหมอมือเบามากๆ
ใช่คือที่เหลือคือไม่รู้สึกอะไรเลย
อันนี้ก็คือดูไม่บวมดูไม่อะไรเลยนะจริง
ใช่ทำเสร็จก็สามารถไปเที่ยวได้ต่อเลยหน้าไม่ได้เป็นอะไรเลย
นี่ไง ทีนี้หมิวก็ไม่ต้องมาคอยถามพี่แล้วว่าแบบน้องจะทำอะไรต่อไปนะคะ เพราะว่าที่ราชเทวีคลินิกนี้เขามีโปรแกรม Hybrid Rejuvenation แบบนี้ที่ทำให้สาวๆเนี่ยสวยได้แบบ
อ่าฮะ
combo set คือเรียกว่าสวยจบครบในครั้งเดียว สามารถเลือกโปรแกรมที่ดีที่สุดสำหรับสาวๆแต่ละคนได้โดยที่ว่าเรียกว่าคุ้มค่าคุ้มราคาที่สุดเห็นผลลัพธ์ชัดเจนที่สุดด้วย
ใช่ คือแบบโอ้สวยจบครบได้ที่ราชเทวีคลินิกจริงๆ
ใครอยากสวยแบบองค์รวมสวยแบบบูรณาการนะคะ มาเจอกันได้ที่ราชเทวีคลินิกค่ะ บ๊ายบาย